ตื่นเต้นเพราะว่ากลัวทุกคนนะครับตื่นเต้นเพราะกลัวทำนาฬิกาตกนะครับ กลัวทำนาฬิกาตกนี้ถ้าล้มนะครับ ต้องเอาไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย <laughs> แพงมากนะครับราคาต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะแล้วเขาบอกว่าของที่รุจใส่มันเป็นเวอร์ชันหรูด้วยนะครับอะไรนะเสียงอะไร มีคนโดนน้ำหลากเหรอครับ นะฮะต้องบอกว่าวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในประเทศของเรานะครับก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะครับหลายๆบ้านนะครับอาจจะโดนน้ำท่วมไปบางส่วนนะครับหลายๆคนก็อาจจะต้องเดินทางมาจาก ทางเรือนะครับผมเชื่อว่ามีแฟนคลับผมบางคนนะฮะใช่ไหมคนไหนนะ มีไหม วันนี้ได้เดินทางมาใช่ไหมครับน้ำท่วมเหรอครับพี่กุ้ง จริงเหรอ ข้างล่างไปหมดแล้วยัง นะครับ ผมเอาเสื้อที่พี่ให้มาด้วยนะ ที่พี่ให้ผมแจกครับเดี๋ยวผมเอามาให้พี่คืนนะครับ จะได้ใส่เสื้อนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดนะครับแล้วมันเกิดขึ้นได้แบบรวดเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจเอาไว้นะครับเพราะว่าคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้นะน่าจะเกิดได้ไม่นานนะครับและอีกไม่นานมันคงจะดีขึ้น นะครับก็มีกำลังใจเอาไว้นะครับแล้วก็ระวังรักษาตัวด้วยนะครับเรื่องของโรคภัยนะครับเพราะว่า นะน้ำท่วมนะครับมันก็จะมีเรื่องของโรคภัยติดตามมาด้วยนะครับวันนี้นะครับน่ารักมากๆนะครับแฟนคลับของรุจนะครับหลายๆคนที่อยู่จากกรุงเทพนะครับ เขาก็รวมเงินกันนะครับเป็น เงินจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ 52,250 นะครับจากทั้งบ้านนะครับจากพวกเราที่เป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็นำมา มอบให้กับ หลายๆคนนะครับล่าสุดไปไหนนะไปที่โรงเรียนสุรนารีนะครับที่เกิดน้ำท่วมนะครับแล้วก็บริจาคให้น้องๆหลายๆคนได้มีโอกาสที่จะนำไปใช้นะครับในช่วงที่น้ำท่วมแบบนี้นะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับพวกแฟนคลับของรุจด้วยนะครับ ตอนนี้จริงๆเราก็เตรียมมาเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะ หลังจากนี้เราค่อยว่ากัน นะครับก็มีเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่มอบให้กับทุกคนนะครับในช่วงที่ต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราต้องการกำลังใจนะครับแต่ รุจร้องเพลงกำลังใจไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกเพลงที่อาจจะตรงกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะได้อารมณ์แบบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเราที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับแต่ว่านะเดี๋ยวร้องให้ฟังก่อนท่อนหนึ่งนะครับแต่ว่า อย่าขำนะครับเพราะว่าเราอันนี้แปลงเล่นๆนะครับเขาบอกว่าอะไรนะฝนที่ตกทางโน้นน้ำท่วมถึงทางนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่นะไม่เอานะครับเพราะงั้นเดี๋ยวร้องเพลงนี้ด้วยกันครับผม ถ้าใครที่ประสบปัญหานะครับก็บอกคนที่ บอกรุจได้นะครับบอกแฟนๆคลับของรุจได้นะครับเพราะว่าพวกเรามีอะไรเราสามารถเล่าสู่กันฟังได้นะครับเรื่องราวดีๆเรื่องราวไม่ดีนะครับเรื่องราวที่ลำบากนะครับสามารถที่จะแชร์กันได้นะ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตั เกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ผ่านกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอช่วยกันร้องด้วยนะฮะสักรอบหนึ่ง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ช่วยกันหน่อยแล้ว ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเธอพอไปหรือเปล่า อย่าลืม
เล่าสู่กันฟัง
ขอบคุณมากครับนะน้ำใจของทุกคนนะครับจริงๆแล้ว เพลงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะครับสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ร่วมมือกันนะครับเพื่อให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอแรงชาวโคราช ช่วยร้องเพลงนี้สักรอบหนึ่งได้ไหมจ๊ะ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ขอรอบหนึ่งฝนที่
ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
เธอยังมีฉัน
เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่ กันฟัง เธอยังมีฉัน ไม่ใช่คนเดียวนะครับมีหลายๆคนนะครับที่นี่ช่วยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้โห